เขาเลย
เอาใครอยากพูดอะไรพูดอันนี้เป็น วิดีโอนะคลิป พี่จี้ ออกความเห็นความรู้สึกหน่อยเนี่ยที่ ได้กลับมาเมืองไทยในครั้งนี้ได้เจอเพื่อนๆแล้วรู้สึกไงบ้างเอา
ดีใจ จะรู้สึกว่า
ทุกคนอยู่ในความสงบ
ปีเลย
อ๋อ
ไม่ตายต้องมีต่อไปเรื่อยๆ
จี้มาทุกปีเหรอ
จี้เอาเป็นทางการหน่อยยืนขึ้นหน่อยเดี๋ยวเอาเป็นทางการหน่อย พูดใหม่ เมื่อกี้มันอันนั้นไปแล้ว เอาจริงนะเนี่ย เดี๋ยวออก YouTube ให้
น้ำจิ้มมีน้ำจิ้ม
เดี๋ยวออก YouTube ให้ส่งให้เมียดูด้วย
วันนี้ ดีใจ เพื่อนเรา ได้พบกันทั่วหน้า ทีมกลับมาอีกครั้งหนึ่ง และหวังว่าจะเป็นแบบนี้ไปทุกๆปี
โอเค คนต่อไปใช้
คนอื่นก่อนแล้ว
มึงอะไรก็นี่ไงเดี๋ยวเรียงไป
เวียนขวา
เอารู้สึกไงเพื่อนจี้กลับมา
ทักษิณาวัฒน์
รู้สึกไงอ่ะมาถึงปัจจุบันเนี่ยเห็นรู้สึกเห็นความเปลี่ยนแปลงของเพื่อนๆเนี่ย ทุกคนเนี่ย
ไปในทางที่
ดูแล้วแต่ละคนเนี่ยแน่นๆนะ ใช้คำว่าแน่นๆ
จบยัง
จบ
เพื่อนทิ้ง
อ้าวก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะเจอกันอย่างนี้
นี่มาแนวอวยพรเนี่ย
มาแนวอวยพรเขาต้องการที่ นะได้กลับมาสักทีหนึ่งก็ดีใจครับ
พอ
เป็นเพราะลายเป็นเพราะลายเพื่อนเป็นเพราะลายเป็นเพราะพี่รอ เจอกันครั้งโอเคเพื่อน
เพื่อนทีม
เห็นพร้อมกันแล้ว
แสดงความรู้สึกหน่อย ที่เพื่อนจี้กลับมารู้สึกไงบ้าง
กินเหล้าเลยได้
กินเหล้าก่อนกินเหล้าก่อน
นานเพื่อนมาทีกินเหล้าโชว์
เลยมีความสุขนะ
กินเหล้าเลยได้กินเหล้าเลยฮะโอเค
มีความสุข
เจนกรู้สึกไงบ้างเพื่อนจี้กลับมาเอาพร้อมดีกว่าพร้อม
ขอบคุณเขารักเพื่อนคน
โอเค
รักกัน
แต่ไม่รู้ว่าเพื่อนรักกู เอามึงมั่งเลยลุง
เดี๋ยวได้เฮียก่อนเอาคิดลืมเฮียเฮีย ให้พี่เคยพี่เมียหน่อย
ไม่ไอ้ทีมจะบอกวันนี้ มาเพื่อกินเหล้า เพราะว่าที่มาธรรมดาไม่กิน
อ๋อโอเคเหมือนกัน น้องเจี๊ยบนิดนึง ดีใจไหมพี่จี้กลับมา
ดีใจได้ชม
แต่ว่าผมไม่ค่อยชอบพูดเนี่ย ชอบทำให้เห็นมากกว่า
อ๋อนี่
เห็นแล้วผมเป็นไงใช่ไหมครับ
โอเคเยี่ยม
พี่มาทีหลังพี่ไม่เห็นเลย
เจี๊ยบถือกล้องถ่ายพี่บ้าง
ได้จี้อะไรกัน
เฮ้ยถ่ายพี่
อ้าว ไม่เปิดกล้องไหน
โอเคดีใจดีใจกลับมา
โอเค
แล้วตกลงมาปีละครั้งใช่ไหม
ครับ
ปีละครั้งเองเหรอ
ครับ
ปีละ 2-3 ครั้งอะไรนี้ไม่ได้
ก็คือจากนี้ไปก็คือปีละครั้งถ้าต่อไปไม่น่าจะปีละ2 ครั้งครับ
แล้วก็เที่ยวหน้าสั่งอะไรไปก็คืออย่าลืมนะ
ครับไม่ลืมครับ
อย่าบอกว่าโกสั่งไม่ถูกไม่ได้นะ
ไม่กลัวสั่งผิดครับ
กลัวสั่งผิด
สั่งอะไรครับพี่สั่งอะไรครับ
โอเค
ไอ้ เจ๊แล้ว